สวัสดีค่ะ วันนี้ไอจะพาเพื่อนๆมางาน I Light Singapore สองพันยี่สิบสี่ กันค่ะ ก็จะเป็นงานจัดนิทรรศการแสงสีทั่วสิงคโปร์เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายที่เลย โดยเฉพาะที่แถว Marina Bay Sands นะคะ ก็จะมีงานจัดแสงสีรอบๆเลยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีถึง สิบเจ็ด จุดเลยทีเดียวที่จะให้เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นแสงสีวิบวับทั่วสิงคโปร์เลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะ เขาก็มีถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเลยทีเดียว ใครที่กำลังจะมาสิงคโปร์ช่วงนี้นะคะ ก็มาแวะถ่ายงานศิลปะเกี่ยวกับไฟเนี่ยทั่วสิงคโปร์ได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะไอจะบอกว่าเป็นงานที่คนเยอะมากๆเลยนะคะ เขาจะจัดช่วงเย็น และนี่ก็จะเป็นโซนที่ไอชอบมากที่สุดเลย ก็จะเป็นโซนที่เป็นเหมือนหินนะคะ ที่มีแสงออกมานะคะ ไออยากรู้ว่ามันทำมาจากอะไรก็แอบไปจับๆนิดนึงด้วยนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกเหมือน เหมือนเขาอัดลมเข้าไปข้างในนะคะ ก็เหมือนบอลลูนใหญ่ๆนะคะ ที่ทำ texture เป็นเหมือนหินนั่นเองนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ตอนกลางคืนนี้คือคนเยอะมากนะคะ และถ่ายให้เห็นวิวมารีนาเบย์แซนด์ก็คือดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้มานะคะ อยู่สิงคโปร์หรือว่ามาเที่ยวสิงคโปร์พอดี ก็ลองแวะมานะคะ เพราะงานนี้เนี่ยเขาจัดยาวๆจนเกือบถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่เว็บ i like singapore dot gov dot s g ได้เลยค่ะ